ป้าพ่อพ่อสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
แม่สวัสดีครับพี่เจสวัสดีครับผมโอ้
ร้อนบ่
ห้อนเหี้ยออกคนกวาง
เหงื่อแตกซาดซาดซาดอยู่
พ่อคือว่ามาส่งมีสุดใจ
มาส่งไหนมาเอาขึ้นไปเมียบ้านพุ่นน่ะ
เสื้อไผ่ครับ
<laughs>
เนี่ยมาหอดแล้วไปก็คักแล้วว่าจังไหนไปหอดบริษัทบอกบริษัทว่าลาออก
ลาออก ขึ้นไปอยู่บ้านคือเก่าพะนะ
เขียนใบลาออกคนตัวผมคงห่วงเล่นแล้วบัดนี้
เออ
ก็นี่เหรอพี่น้องควงไหมโอ้หมอแหกเตียกปูคนจะคนนี่
ผู้เดียวครับ
พี่
ผู้เดียวครับ
สังเกตเบิ่งอยู่นี่
มีแต่เสื้อผ้า
เอาบอกสู่ฟังกันหน่อยพี่เป็นยังไงความรู้สึกพอมาฮอดแล้วกรุงเทพแล้วเป็นยังไง
ก็ ก็หดหู่อยู่เดะ
คือฮอดบ่
อือ เสียดายคือกัน
ครับ
แต่ว่าคือจั่งใดก็สิได้ไปไกลล่ะเนาะ
คือพี่สุดใจนี่พี่น้องน้องสาวเพิ่นอยู่ประเทศออสเตรเลียเด้อ
อืม
ครับเฮ็ดกิจการอยู่ทางพุ่นเพิ่นก็เลยว่าที่แรกก็ว่าสิเฮ็ดงานถาเนาะเว้าสู่พ่อปอมฟัง
แม่นครับแม่น
ว่าสิเฮ็ดงานถารอประเทศเปิด
ครับ
ก็เลยว่าเอาไปเอามาพ่อมาส่งเรากลับนำกันเลยวันนี้
ครับผมไปกันเลย
<laughs>
กำเลยเพิ่นก็คิดฮอดคือกันเนาะ
ขึ้นฮอดกันไปขึ้นฮอดกันมา
นี่แหละเขาเจ้าเอิ้นว่า
อืม
ไปนำกันคือกันเด้เนาะนี่ล่ะนี่ไปนำกันนี่ละ
ครับ พอดีพี่สุดใจเพิ่นมีแผนอยู่เด้อพี่น้องว่าสิไปออสเตรเลียอยู่แล้วครับก็ว่าสิเฮ็ดงานท่า
ครับ
ครับผม
บัดนี้ก็เลยว่าโอ้ไหนๆก็ไหนๆเราเป็นพี่ติดใจบ่
ก็มีความสุขดีแหละครับ อยู่กับพ่อปอม อยู่กับแม่ทอง กับพี่ต้น
ธรรมชาติเนาะพี่เนาะ
เป็นธรรมชาติคือตอนนี้สิขอ
แต่ว่าดำ แต่ว่าดำมาแหล่กันแล้วแต่เด้อ
บ่ โอ๊ย อันนี้เอา
ตากแดดตากลมเด้อครับอยู่บ้านเฮา
อะ อันนี้เอาไว้ทีหลังพ่อ เพราะว่าทุกคนล่ะ
คือว่าชีวิตนี้ได้ยินพี่สุดใจเว้าเนาะว่าขอสะท้อก่อนสิไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ
<laughs>
แม่น ๆ ครับ แม่น
อาจสิอยู่ยาวทางพุ่น
สิใช้ชีวิตให้คุ้มก่อนอยู่นี่
สิใช้ชีวิตให้คุ้ม
แต่ถ้าไปพู้นอาจสิปีหนึ่งอาจสิได้กลับหรือบ่ได้กลับก็สองปีสามปีได้กลับเทื่อหนึ่งมันสิเหงาเดะบัดนี้
เออ ครับ
ครับ
คือมีแต่ได้แต่เบิ่งแต่ YouTube
เออเราเอามาเอาคุ้มคุ้มก่อน
เกิดมาสัตว์นี่ใส่ชีวิตมันคุ้มไปเลย
ครับ ครับพอบ้างอะไรบัดนี้รังเกียจว่าพี่สุดใจสิไปอยู่นำบัดนี้
โอ้ยผมบ่ได้รังเกียจผู้ใดจังเสียนี่ครับ
ที่จะอยากให้อยู่เบิดตลอดชีวิตเลยเนาะ
ครับ
มีหมู่ให้
บ่ได้ว่าผู้ใด
ยามมื้อเช้ามื้อแลงว่ามี
บ่ว่าผู้นั้นผู้นี้แหละครับ
หมู่เว้านำ
อืม
เลาไปมีหมู่เว้า
อืม
ดีใจว่าคักเลยไม่ต้องกับพ่อปอมยิ้มเปื่อยเลยว่ะ
คนอย่างผมนี่บ่เคยรังเกียจผู้ใดทั้งสิ้น
เออ
บ่ได้ว่าผู้นั้นผู้นี้ไปอยู่ไปอยู่ไปกินไปเล่นไปเยี่ยมกันจังซี่นี่โอ้ยโอเคครับผมบ่ได้รังเกียจผู้ใด
ที่แรกก็
คนเลยครับ
หดหูเนาะแม่เนาะมาซ้อมาส่งเอาเด้เนาะ
แม่น
คิดพ้อยามเฮาเมื่อนะ
เออ เป็นจั่งใดน้อวะ
บัดที่นี่ก็
ยามเขากลับแล้วสิมานั่งเฮ็ดโซโลอยู่
เออบัดที่นี่ไหนๆก็ พาไปบริษัทลาออกได้ไหมพี่น้องแต่ว่าที่แรกว่าสิถ่ายให้เบิ่งอยู่ในบริษัทแต่ว่ามันเป็นเป็นสงวน
ครับ ครับ
เพิ่นเพิ่นสงวนพื้นที่
แต่ เพิ่นถ่ายบ่ได้
ถ่ายบ่ได้ครับก็เลย
ห้ามถ่าย
มาเว้ามากล่าวเล่าพี่น้อง
ครับผม
บัดนี้พี่สุดใจก็สิไปอยู่นำพ่อปอมจักเดือนก็บ่ฮู้จักตอนนี้
ยัง ยังครับ ยัง เอาแน่นอนบ่ได้ เพราะว่าผมก็
ต้องรอประเทศเปิดเนาะพี่เนาะ
ต้องรอทางโน้นเขาเช็กบิลมาปั๊บผมก็สินัดมื้อนัดหยังก็จั่งสิรู้มื้ออีกเทื่อหนึ่ง
ครับ ครับ ก็เริ่มสิเริ่มเฮ็ดวีซ่า
บ่เป็นหยังหรอกครับไปอยู่บ้านอยู่ซองเฮาคนเฮาคนอีสานเฮาข้าวน้ำซ้ำปลาหยังก็บ่อยู่กินดอก
ครับผมบ่ได้ใส่เงินเลยพ่อ
ครับอยู่กินฮะ
บ่ได้ใส่เงินเลยพุ่น
ซื้อแต่ยาสูบ
บ่แหล้ว
เออ
อืม
กับน้ำยา
ก็มีแต่ เออน้ำยากับยาสูบของ
กับน้ำยา
ครับ
ที่เรามึนเมาเรานี่แค่นั้นล่ะ
นั่นแหละครับ
ครับ
ของกิน
ปูปลาหน้าน้ำนี่เฮาหาได้เฮาก็หามาอยู่มากิน
เสียมือโลดนะ <laughs> ไปพ่อเอาเดี๋ยวเราเดินทางกลับเด้
ครับ <laughs> เสียมือเลย
ว่าครับครับ
ไป
อยู่ก็มา
โอ้ต้นขนของมาใส่หลาย
อยู่ก็มาดัง
โอ้ยฮอดแล้วครับผม
แท้ มาฮอดบ้านเราแล้วเนาะบัดนี้
มาวัดแล้วบ้านเราดีครับบัดนี้
ขนของลงรถจ้ะ
คนของพี่สุดใจรถหนึ่งพี่น้องเอ้ยขนาดขนาดให้คนให้คนบักหลายได้นี่
อืม
เออ
ตู้เตียงทีวีตู้เย็นส่งใน
เออ
<laughs> ลูกก็บ่เอียงเข้ามาไกลๆจั่งซี้เอียงออกไปไกล
มัน มืดแล้วแม่จังไรก็ได้ดอกจังน้อยสิกินเขาวห้องกินเขานี่จังน้อยเนาะ
เออ จ้ะ
อืม แม่นครับทันได้กินข้าวเลย
ได้หยังกินแล้วห้อง
สิได้หยังกินบ่แหล้วมาฮอดจักทุ่มจักยามล่ะนี่
หาทุ่มเครื่องครับ
ป๊าดฮอดพู้นอยู่ติ
เว้ยแต่ว่าตั้งเทียบเนาะ
ที่แรกที่แรกว่าสิพาพ่อปอมครับเป็นท้องพี่สุดใจนอนเทิงภูเขา
จ้ะ
กลางเต็นท์นอนบ่ไหวแล้วพอเนาะลมแห้งโพด
โอ้
เออเพิ่นว่า
ลมพัดตึงครับพวก
เพิ่นว่าลม
มันบ่ไหวเด้คันมันคันว่าลม
ลมแรงอยู่บ่ได้ว่าซั้นเพิ่นว่า
เนาะพี่น้องจะมาเบิ่งได้อยู่เนาะกินเนาะพี่เนาะพี่สุดใจเนาะ
ครับผม
อา
ปื้อ <laughs> มาเด็กก็กินเด็กเนาะพี่เนาะ
นี่ครับ
นู่นพี่น้องลือของกินออกมาแล้วบัดนี้พี่
นี่ครับ สิมาเฮ็ดกินข้าวกัน
ไอ้มีเนื้อหมูอิหยังนี่พี่
อันนี้ลิ้นครับลิ้นหมู
ลิ้น ลิ้นหมูไส้อ่อน
อันนี้ซิงกี้
เสียงจี้หัวใจ
ซิงกี้ ไส้อ่อน ปลาหมึก
ปลาหมึก
กระดอง
ปลาหมึก
หมึกหอมบ่เขาเอิ้นหมึกกระดอง
ปลาหมึกหอมปลาหมึกหอม
แล้วก็หมึกยักษ์
หมึกหนวด
อือ พ่อปอมว่าจะกิน
พ่อหอยแครงพ่อซิมกันนะพ่อเออหอยหอยนางรมพ่อ
ครับ
หอยนางรมนี่เพิ่มพลัง
ห่วย มันคือจังซื้อเป็นตะกินแต่ว่า <laughs> หอยนางรมมันนี่แม่
หอยนางรม
เพิ่มพลัง
เอาเด้อครับผมเฮ็ดน้ำกินหน่อยกันสายเข้มครับผมเข้ม
อืม
มันก็บ่เข้มจักเม็ดเนาะพ่อเนาะ
ครับมันจาง
จาง
จางกันเลยบ่เข้ม อิ่มกันเด้อครับพี่น้อง
ซิมจักหน่อยดู
ตัวใหญ่เลยล่ะพ่อ
ใส่ใส่มือยาวนี่ครับบัดนี้
ไปมาแต่ไสนี่
ครับ เอาใส่ถุงเสียมาไว้
บ่
นำมาจากกรุงเทพฯพุ่น
อืมไกลคักเนาะ
เนี่ยครับนี่หอยนางรมเด้อพี่น้องกินลงมือกันเลยเคยกินแต่หอยเชอรี่ก็หอยปังเนาะ
ชิมเบิ่งกันนะ
นี่กินหอยนางรมกันนะ
ว่าคือเสียงดูดจุบดีแต่ว่า
สุดยอดบ่พ่อ
เป็นได
โอ้ยสมชื่อนางรมอีหลี กินแล้วลมเนี่ยบาดเนี่ย
นี่ก็สิมึกมักมักของ
นี่ครับกำลังสิหมัก
ครับ
สิหมัก
พี่น้องเอ้ยเป็นมือใหม่แล้วเด้อ
ครับ
ทุกพวกผมนี่สี่สิบแปดชั่วโมงแล้วเด้ตอนนี้ <laughs> คนบางคนน่ะรอไป
อืม
เนี่ย จะได้แต่เพิ่นให้เฮาไปขนของมาอยู่นำ
แม่น นั่นแหละครับว่า
แต่ว่าดีใจแล้วพ่อเนาะ พอปลอมนี่คักก็ถึกเลข
นี่แหละครับ คนเฮานี่ คันมาพักผ่อนพักพาอาศัย
ครับ
หรือว่า มาพักผ่อนเจ้าของเองทำการทำงานมาหลายปีดีนักแล้วก็ มาล่ะครับมาจังซี่ล่ะถูกต้องโอเคครับผม
ครับตอนนี้ก็สิพะรุงพะรังแน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะ <laughs> ทีมเฮียนไป สองสาม มื้อ
อืม แม่ป้อมปวดหัวเลย
ครับสิ เอ่อก็สิหกแน่เอ้า
ครับ
ปกติดี
มีผู้ใดขึ้นมาอยู่บ้านสวนให้
ครับผม ได้พี่สุดใจ คั่วก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับให้มักให้หยังก่อนนั่งกิน
ครับขึ้นมา บักลังกับว่าท่านได้กินข้าวอยู่ครับคนดูข่างอะไรกันอยู่รวย รวย
เพิ่นหิว
<laughs> เป็นหิวข้าว
คิดฮอดหลาย
มื้อนี้ก็สิสอดแจ้งเนาะพ่อเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
โอ้แต่ว่าแต่ว่ามาเบิ่งหนึ่งนี่ บ่แม่นเขาสิเอาเราบ่หม้องหนึ่งนี่
<laughs> โอ้โหดิ
มันมันเป็นเรื่องของนิมิต
อืม
บ่
ครับเป็นเรื่องของนิมิต
โอ้ย
เดี๋ยวสิให้พ่อปอมเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ
ครับครับครับ
จังเว้าจังฟังกันครับผม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
นี่ครับ
นี่โอ้ หอมแล้วเนาะพี่เนาะ
แนวกินเราหอมแล้ว หอมเตะดัง โลด
<laughs> หิวข้าวแล้วพี่น้อง
อืมหิวดิ
ขอเสียงหน่อย
ขอเสียงหน่อยครับ
พ่อปอมก็เสียง
<laughs> หิวข้าว
เสียงบ่ค่อยมีแล้ว
บ่หิวจังได๋ก็บ่ทันกินข้าวแต่มื้อเช้า
<laughs> เพิ่นสิไปขึ้นไปกินเอาบรรยากาศเทิงภูเขา
ครับ ว่าได้ไปกินไปกินข้าวอยู่เทิงภูเขาน่ะให้ว่าลมนี่โอ้
เฮอริเคน
ยืนก็บ่อยู่
วันนี้เลยนะพ่อเฮา
<laughs> อยู่บ่ได้แล้วกางเต็นท์ขึ้นก็กองงอกยอกอยู่ไสอยู่
แซ่บเลยพี่เนาะ
นี่ครับ
หอมบักคักเลยพี่
บ่แม่นกับแกล้มเด้อ
กินข้าวเลย
กับข้าวบ่
กินข้าว
วันนี้เราจะพูดไทยกันนะฮะ
ครับเออ
Light is life
ก็
ครับผม
เปิดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกันนะหาเพิ่นหิวข้าวนำดึกๆ
น่านครับ
บื้
โอ้ข้าวงาม
อ
อันนี้คือข้าวเจ้านะครับผม
ข้าวเราใช่ไหมนี่
ครับ
ข้าวเรา
ข้าวเรา
ไม่ใช่ข้าวเจ้า
เออ
<laughs> ข้าวเราไม่ใช่ข้าวเจ้า
กินข้าวดึกนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับนี่แหละย่างกินเบิดแล้วพี่น้องมื้อนี้
หรือว่าสุผู้สุคนนะครับเอิ้นมากินข้าวดึกข้าวเดือนนำกันไว้นอนท่านรับก็ได้
ครับผม ครับ
ผู้ใดรับแล้วผมเมียขึ้นกลับมา
มากินนำกัน
<laughs>
เอิ้นคุคนเลยครับ
ทุกคนเลยครับเอิ้นนี่
มื้อนี้ก็ เมนูต้อนรับพี่สุดใจกับ
แม่น
กับสู่ถิ่นเก่า
ครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ครับ
ที่พ่อปอม ยังให้ความรักความเมตตาคือเก่า
เอาคนเฮาเนาะ เราก็ต้อง มีความรักความหยังกันทุกผู้ทุกคนนั่นแหละครับ
ฮะเดี๋ยวจะมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม พ่อเป็นไงครับผมรสชาติ กินข้าวย่ำดึกหิวข้าวเด้อ หึอิหยังนี่พ่อ
หืม
บ๊วย น้ำน้ำโยเกิร์ตพี่น้องน้ำโยเกิร์ตเด้อ อ่าพอดี มื้อนี้พี่สุดใจเพิ่น เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง
อาด มันคือแซ่บแต่ว่าคือแซ่บแต่เนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ซูโจ ซูโจพี่ Welcome to Dondu City
เออพี่น้องเอ้ย
Thank you Thank you very much.
อ่า โซซูโจ น้ำยาพี่น้องน้ำหวาน
<laughs> น้ำหวาน
เอาพ่อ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 
ครับผมครับผม
น้ำหวานน้ำหวาน
แล้วกินเฮามีแต่แนวแซ่บๆมาเลยมื้อนี้
โอ้ว่ามันหนัง จีนละพี่น้องมื้อนี้
มาเด้อทีมงาน คุณภาพเฮามากินข้าวกินน้ำกันเด้อครับ
ทีมงานขึ้นเสาไฟฟ้า
ครับ
ครับผม
ขึ้นเสาไฟฟ้าตวนๆอยู่พุ่น
ครับ
จะเฝ้าขึ้นแล้วมันมืดแล้วเด้อนี่
<laughs> เอาพ่อพ่อพ่อน้ำหวาน
ครับ
ซูโจ เป็นยังไงพ่อรสชาติน้ำหวาน
เนี่ย
<laughs> หนังเกาหลี
คันบ่วางแรงมันบ่แม่นหนังเกาหลี
เมียนมันเป็นหนังเกาหลีพี่น้อง
มันสิบ่แตกซะติแก้วหูก็ได้
<laughs> ต้องไปซื้อเหล้าหนาวแล้ว อย่างไร อืมเนี่ย
ฮะ
เนี่ยซิมึง มักเสียบจ้ะ
เออครับมื้อนี้จังได ผู้หมักคือจัง เฮ็ดให้กินหมักแซ่บแต่ว่าเพิ่นเอาอิหยังมาหมักแน่นอนไง
อย่ามองข้ามเด้อ
อืม อืม
มันเป็นน้ำจิ้มหมักบ่พ่อ
น้ำจิ้มหมักสำเร็จเนาะ
โอ้
บ่
นี่นะครับ มื้อนี้เฮากินแบบสำเร็จรูปพี่น้อง
ครับ บ่ได้หาเลยครับมื้อนี้
เพราะว่าเราเดินทางมาไกล
เดินทางมาไกลครับพี่น้อง
ไปกรุงไทยหัวตะมาครับผม
ครับผม พี่น้องก็จังติดตามเบิ่งในคลิปว่าเฮาไปไสมาแหน่
ครับ
ลองเบิ่งกันนะ
อืม
สุกบ่นี่
สุกตัว
สุกแล้วแม่
สุกแล้วครับ
บ่สุกจังไดไฟแห้งปานนี้ เสียงรบกวนเนี่ยเด้อครับดื้อๆๆๆอยู่พุ่น
<laughs>
มื้อนี้ ผมจะเอา ช้อนมีแก้วเด้ครับสักเอามื้อนี้
ขาดขาดไง
ครับ มันก็สิเป็นสาย
ป๊าดโถชุดนี้ไหมพี่ <laughs> ชุดนี้น่าจะอิ่มแล้วก็นอนเลยครับ
งาม จักแหล้วครับ
<laughs>
ต้องดูกันอีก
ต้องดูกันไปยาวๆพ่อเป็นได้พ่อกินข้าวเว้งเลยเนี่ย
ควรครับผม
<laughs> ผู้ให้คนหนีเด้
อืมผู้ดีควรใส่
เออ
ควรมาหาต้นกันเด้อ
โอ้บ่บ่ <laughs> โอ้มื้อนี้กลับมาก็เว้านัวหัวม่วนนะพี่เนาะ
ครับผม
นั่งคุยกัน
นี่ก็บอกแฟนครับแฟนเพจเฮาทุกผู้ทุกคนแน่ตัวเพราะว่าเฮาก็
พี่สุดใจกลับมาอยู่บ้านด้วยกัน
ครับ
อืม
มาตลอดปลอดภัยฮอดบ้านฮอดซองแล้วเนาะ
ครับพี่น้องก็ ที่ เอฟ ซี ก็คือสิดีใจคักเนาะ
ครับโอ้ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ว่าให้ไปให้อย่ามีภัยอันตรายแก่ตัวแก่ตัวเด้อว่าซั่นครับสมความปรารถนาล่ะครับมาฮอดบ้านฮอดซองครับ
ยายพี่สุดใจไปเฮ็ดงานถอให้อยู่นี่แม่นจักแม่นแม่นคือความเว้า
<laughs>
พี่น้องเพิ่นเว้าตัดสินใจแม่นบ่พี่ขับนั่งรถไปนำทาง
คิดยากอยู่แหล้วครับ
เออ
โอ้ยอยู่ปีเฮ็ดงานหนักกว่าอยู่กรุงเทพเด้อบัดนี้
แต่ว่าเฮ็ดด้วยความสุขแม่นบ่
ครับ
มัน
ลุยขี้ตมมาซั่น
มัน อั่น เราอยู่ไสขอให้มีความสุขอะ เราก็อยู่ได้ครับ
ครับ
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 ขออย่างเดียว
ถึงสิเป็นจั่งใดก็ช่าง
ครับนอนไสก็นอนได้แม่นบ่ครับ
ครับ ว่าถ้าอยู่แล้วอึดอัดมันก็สิอยู่ลำบากใจมันลำบากใจมันสิอึดอัด
ขออย่างเดียว
อยู่ยาก
อย่าสิไปนอนใกล้ข่อยมดแดงไฟก็เป็นข้อเด้อครับ
<chuckles>
เนี่ย <laughs> ตัวสำคัญนี่นี่
เอ้ามื้อนี้ก็ตัวนี้ก็สิย่างไว้นี่แหล้วพี่น้อง
ครับ
พ่อก็บอกพี่บอกน้องซะเพิ่นก็สิเดือกเข้าหลับเข้านอนล่ะพี่น้องเฮา
ครับผมมื้อนี้ก็สิย่างอันเนาะไว้ถ้าอยู่ถ้ากินนึงล่ะครับเพราะว่ากันพี่น้องหลับอยากหลับอยากนอนหรือว่ามันดึกดื่นแล้วล่ะครับ
เออเพิ่นนอนซะ
ครับวันละสองตีหนึ่งก็ว่าตีหนึ่งเลยครับผมก็ไปหลับไปนอนซะกันเด้อครับผมให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนมื้อนี้หมู่ผมก็มาฮอดบ้านฮอดซองแล้วล่ะฮอดบ้านสวนเฮาแล้วล่ะครับผมก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับผู้เพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้ขอให้มีความสุขกันทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์จากพี่กันวังกันเด้อครับสวัสดีครับ
<laughs>
ครับ